สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับเอมในช่อง Aimmerosechannel กันอีกแล้วนะคะ โอ้โห ปิดตาข้างหนึ่งเลยไม่ได้เจ็บป่วยไม่ได้เป็นอะไรนะคะ วันนี้นะคะเอมจะมาแต่งตามแม่ชมนั่นเองนะคะลุคที่แบบ inspire มานะคะ ก็คือลุคนี้เลยค่ะ เป็นลุคที่แบบว่า มีความปุยเมฆมีความสายรุ้งเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงใดๆนะคะ ก็คือเอ็มก็แต่งตามประมาณนี้นะคะนี่อันนี้คือเป็นวิธีการ create ในแบบของเอ็มนะคะ แต่ว่าจะมีการแต่งยังไง แล้วก็ใช้เครื่องสำอางอะไรบ้างนะคะ รับชมกันต่อในคลิปเลยจ้า
มาเจอกันที่หน้าสดค่ะ ขั้นแรกนะคะเอ็มใช้Face in Face นะคะเช็ดใบหน้าก่อนทำการแต่งหน้านะคะ เพื่อให้แบบเครื่องสำอางติดทนเนาะจากนั้นก็จะใช้Burt's Bees ค่ะในการบำรุงริมฝีปากไปก่อน 1 ชั้นนะคะ แล้วก็จะใช้Biotherm Life Plankton ค่ะ เป็นสกินแคร์นะคะในการบำรุงผิวหน้านะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยกันแดดของ KA ค่ะ ตัวนี้เนื้อบางเบามาก แล้วก็เป็น Oil Control ด้วยนะคะ ทาลงไปลงบนผิวหน้า จากนั้นก็ใช้ Laura Mercier ตัว primer ค่ะ ทาลงไปบนผิวหน้านะคะเพื่อให้ผิวหน้าเรียบเนียนก่อนทำการแต่งหน้าใด ๆนะคะ จากนั้นมาเก็บรอยอารยธรรมด้วยคอนซีลเลอร์จาก L'Oreal ค่ะ ตรงไหนมีรอยตรงไหนต้องการปกปิดนะคะ ปาดไปในหนึ่งกริปเลยค่ะ ก็คือเนียนเรียบไปเลยนะจ๊ะสำหรับคอนซีลเลอร์ตัวนี้เอ็มชอบมากๆนะคะ ตรงไหนที่มีสิววันนี้เอ็มมีสิวเนาะก็จะกลบเขาไว้เลยนะคะ ตัวนี้คือแบบดีมากๆ ปาดทีเดียวอยู่เลยจ้ะ ต่อมานะคะเอ็มใช้Fit Me เบอร์ 128 นะคะ สี Warm Nude นะคะ ในการเป็นรองพื้นของเราในวันนี้ค่ะ เอ็มจะใช้วิธีการแต้มเป็นจุดๆนะคะ แล้วก็ใช้พัฟฟองน้ำนะคะ ในการเกลี่ยแล้วก็กดเบาๆค่ะ เพื่อให้เรียบเนียนไปกับผิวหน้า แล้วก็ลำคอด้วยนะจ๊ะตรงนี้นะ มันก็จะได้ผิวเนียนๆประมาณนี้เนาะ เซตแป้งกันด้วย Tell Me Smooth Wear ค่ะ ตัวนี้เอ็มมาใช้วิธีการกดลงไปบนผิวหน้าเบาๆนะคะ กดไปให้ทั่วทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ เสร็จแล้วอะค่ะ เราก็ได้ใช้แปรงนะคะ แปรงผู้มีใหญ่ในการปัดส่วนเกินของแป้งนะออกจากใบหน้าเพื่อให้ความเรียบเนียนเป๊ะปังมากยิ่งขึ้นจ้า จากนั้นนะคะเขียนคิ้วด้วย palette จาก Intuit ค่ะ เอ็มใช้สีน้ำตาลที่เข้มที่สุดใน palette นะคะ ก่อนที่จะเขียนก็คือทำการปัดเศษแป้งออกจากคิ้วก่อนนะคะ จากนั้นก็ได้ใช้สีน้ำตาลเข้มไฮไลท์ไปตามโครงคิ้วของเรานะคะ แล้วค่อยๆแบบไลท์ไปเรื่อยๆเนาะสะบัดสะบัดไปนิดนึงให้มันเนียนๆนีๆนะคะ แบบนี้เลยนะ ต่อมาเซตคิ้วให้ตั้งฟูชูชันสะดุ้งโหยงกันด้วย Canmake นะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็นมาสคาร่าแบบใสนะคะ เอ็มจะใช้วิธีการแบบหวีขึ้นไปให้คิ้วมันตั้งๆเลยนะคะ เพราะว่าในแบบ reference ของเรานี่คือคิ้วตั้งมากๆนะคะ สไตล์แม่ชมของเขาอะเนาะ เราก็ต้องตั้งตามจ้ะ เข้าสู่ขั้นตอนการลงสายรุ้ง7สีมณี7แสงของเราค่ะก็คืออันแรกเอ็มจะใช้วิธีการแบบว่าทาลงไปก็คือม่วงคำน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนั่นเองนะคะ ก็ไล่สีไปตามโครงหน้านะคะ ก็คือแบบให้มันเอียงเอียงทะแยงทะแยงเหมือนว่าสายรุ้งพาดผ่านใบหน้าของเราประมาณหนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆไล่ไปนะคะ จากนั้นก็ต่อกันด้วยสีน้ำเงินค่ะ ไล่ทุกสีอะค่อยๆทำทีละนิดทีละนิดนะ แต่ว่าทุกสีจะต้องมีความเข้มโดดเด่นเท่าเทียมกันนะคะ อย่าให้แบบสีใดแบบแหลมเกินกว่าสีข้างๆนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแบบดูไม่ละมุนเนาะ มันจะแบบ ไม่เท่ากันน่ะใดๆก็คือต้องทำให้มันอยู่ในความเท่ากันแล้วก็ความพอดีด้วยนะคะ เทคนิคง่ายๆของเอ็มนะคะ ก็คือเอ็มค่อยๆลง layer แบบเบาๆบางๆไปทีละสีทีละสีก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอ็มอาจจะมาเก็บ finish ตอนท้ายกันอีกครั้งหนึ่งก็คือค่อยๆให้มันชัดขึ้นชัดขึ้นทีละนิดนะคะ ไม่ใช่แบบฟาดไปทีเดียวแล้วแบบว่ามาเก็บทีหลังอะมันลำบากกว่าไง ถ้าค่อยๆไล่ layer ไปทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงไหนไม่พอแล้วเราเติมอ่ะอันนั้นอ่ะคือมันดูง่ายมากกว่านะคะ ก็คือถ้าน้อยไปเติม ถ้าแบบอ่อนไปเติมแต่ถ้าหนักมือจะกลบให้มันเบาอ่ะก็คือจะยากนะคะ อันนี้เทคนิคของเอ็มนะ ก็คือไล่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทีละสีเบาๆใจเย็น คลิปนี้เอ็มก็เลยไม่ได้พูดไปแต่งไปนะคะ ก็เอามาเป็นพากย์เสียงให้ทุกคนได้ฟังกัน เพราะว่าถ้าพูดไปแต่งไปคือบอกตรงว่าไม่มีสมาธิแน่ๆนะคะ ก็คือเป็นการพากย์เสียงแล้วก็เล่าไปทีละ step step ในการที่แต่งของเอ็มดีกว่านะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือแปรงที่ใช้ในการลงสีนะคะ อย่างในคลิปที่ทุกคนเห็นกันอยู่ตอนนี้ แปรงที่เอ็มใช้มันจะเป็นเหมือนกึ่งสังเคราะห์ทุกคน สีที่ติดออกมาก็คือจะชัดเจนมากกว่าสีแรกๆที่เอ็มใช้แบบแปรงแบบสังเคราะห์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะ ใน part นี้นะคะจะเป็น part ของการเก็บรายละเอียดแล้วค่ะทุกคนก็คือตรงไหนที่อ่อนไปอย่างที่เอ็มเกริ่นไปนะคะ ก็ให้มาเติมใน part นี้นะคะ ส่วนตรงไหนที่แบบยังไม่พอไม่สาแก่ใจนะคะ เข้มไม่จัดยังไงก็ light ลงไปเลยค่ะ แต่ว่าแปรงใช้สีไหนก็แตะเฉพาะสีนั้นนะคะ อย่าใช้แปรงปนกัน อย่าใช้แปรงมั่วเพราะว่าสีมันจะเละเทะไปกันหมดเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้แก้ยากมากๆนะคะ ในส่วนของสีที่เป็นรอยเชื่อมต่อกันนะคะ ก็พยายาม blend ให้สีมันนวลเข้ากันให้แบบว่าละมุนมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ เพื่อความแบบเป๊ะปังอลังการมากยิ่งขึ้นนะ เพราะว่าถ้าสมมติมันเห็นรอยว่าเชื่อมต่อสีที่ชัดเจนอ่ะ มันจะดูไม่ละมุนจะดูไม่สวยนะคะ เราพยายามไล่แล้วก็กลบตรงนั้นให้มันเนียนมากที่สุด เท่าที่เราจะทำได้เพื่อความสวยสมบูรณ์แบบของลุคในวันนี้ค่ะ เมื่อได้สีชัดเจนอย่างที่สาแก่ใจของเราแล้วค่ะ แล้วก็ใช้ body paint ในขั้นตอนต่อไป เอ็มใช้เป็น body paint สีขาวนะคะ ในการเอามาวาดเป็นรูปก้อนเมฆเหมือนตาม reference ของแม่ชมเขาเลยนะคะ ก็คือค่อยๆวาดไป เอ็มไม่ได้มีทักษะทางศิลปะอะไรนะคะ แต่ว่าเอ็ม ใช้เทคนิคก็คือ เวลาจุ่มแปรงลงไปค่ะ จะให้เนื้อของ body paint สีขาวติดแปรงขึ้นมาเยอะหน่อยนะคะ จากนั้นก็คือวาดลงไปแล้วก็เหมือนว่าสะบัดให้มันเป็นเข้มกลางอ่อนอย่างเงี้ยทุกคนค่อยๆทำไปทีละชั้นทีละชั้นทีละ step ทีละ step นะคะ ก็คือมันอาจจะยากหน่อยตรงเนี้ยขั้นตอนเนี้ยเอ็มบอกเลยว่าเอ็มใช้ระยะเวลาในการวาดนานมาก คือลุคเนี้ยเอ็มใช้ระยะเวลาทั้งหมดทั้งมวล3ชั่วโมงนะคะ ในการแต่งในการวาดในการมานั่งประดิษฐ์ประดอยทำไอตัวเขาเรียกอะไรก้อนเมฆที่มาจากสำลีอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ระยะเวลานานมากแต่ทุกอย่างเมื่อแบบเราตั้งใจทำมันอะมันจะออกมาอย่างดีที่สุดในขั้นตอนของการวาดรูปก้อนเมฆนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราค่อยๆทำไปทีละ step ค่อยๆวาดอย่างบรรจงอะค่ะ มันจะออกมาสวยงามแล้วก็ complete look มากที่สุดค่ะ ซึ่งจากรูป reference ที่เอ็มเห็นนะคะ ก้อนเมฆในลุคนี้นะคะ จะมีที่เราจะต้องวาดทั้งหมดประมาณ 5 จุดบนกลางล่างซ้ายขวาใดๆก็คือแล้วแต่นะคะ ก็คือจะเป็นวาดการแบบเหมือนแบบให้มันกระจายกระจายเหมือนเราอยู่บนท้องฟ้าบนปุยเมฆอะไรประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไอ้ตรงฝั่งขวาของเอ็มนะคะ ก็คือจะใช้เป็นสำลีแล้วก็มาทำการประดิษฐ์ตกแต่งให้มันเป็นเหมือนก้อนเมฆอะไรเงี้ยแล้วก็จะปิดตาของเอ็มไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือวาดในส่วนของหน้าผากด้านบนอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตาทางด้านขวาของเอ็มอ่ะก็คือจะปิดไปเลย จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลักษณะก้อนเมฆที่เสร็จสมบูรณ์แบบตามที่เอ็มต้องการก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีความกระจายกระจายประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะถมตาให้เข้มขึ้นนะคะ ด้วย Brow It by น้องฉัตรอันนี้เป็น inliner เอ็มใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่อยๆไล่ไปที่เปลือกตานะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะจะดัด ขนตา แล้วก็ปัดด้วยมัสคาร่า คือเอ็มทำแค่ข้างเดียวนะทุกคน อีกข้างหนึ่งไม่ต้องทำนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้สำลีปิดตาไปอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะทาลิปค่ะ เอ็มใช้แม็กกับเอเซนส์นะคะ เอาแม็กทาลงไปเป็นพื้นก่อนนะคะ จากนั้นใช้เอเซนส์ที่เป็น gloss ทาเพื่อความอิ่มเอิบชุ่มฉ่ำของริมฝีปากค่ะ ดูแบบจุบุนะคะ จากนั้นก็จะใช้ตัว glitter ค่ะ ตัวนี้จะเอามาทาบริเวณรอยที่เป็นสายรุ้งตรงนี้ค่ะ ใช้แค่บริเวณฝาเท่านั้นก็พอนะคะ จากนั้นใช้แปรงพู่กันอะไรก็ได้ค่ะ จุ่มตัว glitter แล้วก็แปะแปะแปะไปเหมือนว่ามันแบบเป็น glitter เกล็ดสายรุ้งอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ใช้แบบ feel ประมาณนั้นนะคะ จุดๆไปก็จะได้ลุคประมาณนี้ เสร็จแล้วเราไปดู finish look ของลุคนี้กันค่ะ
โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จสิ้นลุล่วงกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับลุคแต่งตามแม่ชมนะคะ inspire มาจากแม่ชมโดยเฉพาะเลยค่ะ ก็คือลุคเนี้ยมันมีความที่แบบว่าแม่ชมเขาจะแบบใบ้ชื่อลูกสาวที่เขาแบบกำลังแบบว่าอยากจะมีในอนาคตนะคะ เป็นแบบใบ้แบบไกลๆว่าน้องเขาจะชื่ออะไรค่ะก็เลยเป็นที่มาของลุคนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็บอกตรงว่าเอ็มแบบแต่งยากมากๆโดยเฉพาะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนสำลีอีกข้างนึงจะปิดตาของดิฉันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ รู้สึกใยมันเข้าในตาตอนนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Channel ของเอ็มด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย